การต่อสู้เพื่อการชิงแชมป์ MotoGP ปีนี้เริ่มเข้มข้นแล้วครับ เพราะรองแชมป์เมื่อปีที่แล้วอย่าง Jorge Martin ตอนนี้คะแนนนำเป็นอันดับหนึ่งในแชมเปี้ยนชิพแล้วนะครับ ส่วนตัวเต็งอย่าง Pecco bagnaia แชมป์โลกเมื่อปีที่แล้ว คะแนนตอนนี้ร่วงลงไปอยู่อันดับที่ 4 ในตารางแชมเปี้ยนชิพ เพราะไปเกิดอุบัติเหตุชนกับ marc maquez นะครับ ส่วนอันดับ 2 ในตารางแชมเปี้ยนชิพตอนนี้คือแบดบินเดอร์นะครับ อันดับ 3 ก็คือเดอะบีตอนนี้อยู่อันดับ 3 นะครับ อันดับ 4 bagnaia อันดับ 5 ไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับ rookie ประจำปีนี้ ดาวรุ่งนะครับอคอสตาอยู่อันดับ 5 แต่ก็เพิ่งผ่านไป 2 สนามเอง อันดับ 6 หลังจากชนกับ bagnaia แล้ว marc maquez ก็อยู่อันดับ 6 คะแนนก็ไล่เลี่ยกับอคอสตานะครับ ห่างกันไม่เยอะ ส่วนเยเลสหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุไม่จบการแข่งขันในรอบสุดท้าย ก็น่าเสียดายสำหรับแฟนอ p ิเลียด้วยนะครับ ตอนนี้เขาร่วงไปอยู่อันดับที่ 8 นะครับ ส่วนอันดับ 7 เป็นของอเล็กซิส เอสปาการโร ส่วนอันดับ 9 ก็คือทีม KTM โรงงานอีกคันครับ ก็คือมิลเลอร์นะครับ แบบ 11 นี้เป็นคะแนนเท่ากันเลยครับ ตอนนี้ก็คือฟาบิโอ 2 ฟาบิโอนะครับ และเป็นยามาฮ่าที่ดีที่สุด คือ LDA Bo นะครับ ปีนี้การลุ้นแชมป์ก็สนุกนะครับ ปีนี้เพราะว่ามาตินฝีมือพัฒนาดีขึ้น ดูมาตินจะนิ่งขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มีความมุ่งมั่นเต็มที่เพื่อต้องการแชมป์โลกนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วก็ได้แค่รองแชมป์ แต่ก็สูสีมากนะครับปีที่แล้ว ปีนี้มาตินคงตั้งใจเอาให้ได้นะครับ แชมป์โลกพยายามเต็มที่มุ่งมั่นให้ได้ ส่วนบัญญาก็ต้องพยายามป้องกันแชมป์ แต่การป้องกันแชมป์นั้นก็ยาก การได้แชมป์ว่ายากแล้วป้องกันแชมป์นี่ยากกว่า ที่จริงก็น่าเสียดายแทนบัญญานะครับ สนามนี้ก็ที่จริงก็ทำงานได้ดีมาก ใน sprint race ก็นำมาตลอดมาพลาดช่วงท้ายนิดเดียว ช่วงเข้าโค้งทำให้อันดับหล่นลงไปอันดับ 4 แต่ออกตัวดีมากบัญญาเช่นเดียวกับเยนเลสเลยครับ สนามนี้ออกตัวดีมาก ธรรมดาเยนเลสจะมีปัญหาในการออกตัว ในสนามนี้เขาแก้ปัญหาในการออกตัวได้ ออกตัวได้ดีมากช่วงแรกๆ ส่วนในการแข่งขัน main race ในวันอาทิตย์บัญญาก็ทำได้ดีนะครับ ตอนนั้นอยู่อันดับที่ 4 แต่โดน marc maquez แซง และเขาก็พยายามแซงกลับ แต่พลาดเกิดอุบัติเหตุทำให้บัญญาไม่จบการแข่งขันนะครับ ส่วน marc maquez ก็นำรถมาแข่ง แต่ก็ไม่มีคะแนนจบอันดับ 16 ก็น่าเสียดายแทนบัญญากับ marc maquez นะครับ ถ้าไม่ชนกันเกิดอุบัติเหตุคะแนนคงได้คะแนนมากกว่านี้ อันดับก็คงดีกว่านี้ในแชมเปี้ยนชิพ แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาในการแข่งขันนะครับ อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้เป็นเรื่องธรรมดา เพราะเป็นการแข่งรถที่ใช้ความเร็วสูง โอกาสผิดพลาด เพียงเสี้ยววินาที ก็ทำให้เกิดการล้มหรือการชนได้นะครับ ส่วนหลังจากเหตุการณ์ที่ marc maquez กับ bagnaia ชนกันนะครับ marc maquez เขาก็ได้บอกว่า ผมไม่คาดคิดเลยว่า bagnaia จะมีความผิดพลาดแบบนั้นในสนามนี้ มันเกิดขึ้นและเราทั้งสองชนกัน ตอนนั้นผมอยู่อันดับที่ 5 ต่อสู้เพื่ออันดับที่ 4 มันแย่เพราะว่าเราทั้งสองต้องจบลงที่กรวดข้างสนาม และแน่นอนมันมีผลต่อคะแนนแชมเปี้ยนชิพ แต่ไม่เป็นไร ผมกับเปโก้เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เรายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มันเป็นสิ่งที่เกิดได้ขึ้นได้ในการแข่งขัน ส่วนเปโก้บอกว่า ผมกับ marc maquez เราทั้งสองเป็นนักแข่งสองคนที่แตกต่างกัน ความคิดก็แตกต่างกัน มุมมองก็แตกต่างกัน ตอนนั้น มาร์คพยายามจะแซงผม และผมก็ต้องการแซงกลับ ในจังหวะนั้นเราเข้าไปในลายเดียวกันและชนกัน มันเป็นเรื่องที่โชคร้ายมาก เพราะในสนามนี้ผมไม่มีคะแนนเลย จากความผิดพลาดนี้ แต่ไม่เป็นไร เรายังมีโอกาสได้แก้ตัวในสนามต่อไป และเราจะพยายามทำให้ดีที่สุด เรียนรู้จากข้อผิดพลาดและเดินหน้าต่อไป ปีนี้ถึงแม้ดูคาติจะดูเหนือกว่าทุกค่าย แต่ KTM กับ Aprilia ก็พัฒนามามากแล้วครับ ปีนี้ อย่างเช่น เยเลสก็ออกตัวได้ดี อันดับที่ 2 มาจนเกือบจบการแข่งขันแล้ว แต่มาพลาดช่วงสุดท้ายคือรถมีปัญหา ในซิเปเล็กก็เป็นแชมป์ได้ในสนามนี้ ถือว่าพัฒนามาได้ดีมากเลยครับสำหรับปิเยเลสท็อปกัน ส่วน KTM ของบินเดอร์ก็อยู่อันดับที่ 2 ในแชมเปี้ยนชิพในตอนนี้ ก็ถือว่าผลงานคงเส้นคงวา ปีนี้ทั้ง KTM กับ Aprilia ก็คงมีโอกาสลุ้นทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่ารถก็มีการพัฒนา นักบิดก็ฝีมือดี ยามาฮ่าตอนนี้ก็อยู่กลางๆ อยู่ติดท็อป 10 ก็ถือว่าต้องพยายามปรับปรุงต่อไป เพราะว่าการแข่งขันมันสูง ก็เป็นเรื่องธรรมดา ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะ ไม่ใช่ว่ายามาฮ่าไม่เก่งนะครับ แต่ว่าทีมอื่นเขาพัฒนาไปมาก ฮอนด้าก็เช่นกัน ก็ต้องพัฒนาต่อไป เรามาคอยลุ้นกันในสนามหน้าครับที่อเมริกาช่วงสงกรานต์ของประเทศไทย วันที่ 12-14 เมษายนนี้ที่อเมริกา Red Bull Circuit of America นะครับ ว่าใครจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน ทีมไหนจะโชว์ผลงานได้ดี